วันนี้เรามาซ่อมแอร์ Samsung Inverter นะครับ Error Code C464 นะครับ ก็ IPM กระแสเกินนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าพอเร่งรอบแล้วมันวูบดับนะครับ มาถึงก็ลองเช็คดูสภาพนอกภายนอกคร่าวๆนะครับโน่นนะครับ เห็นไหมครับมีมดนะครับ อันนี้น่าจะเกิดจากสาเหตุมดขึ้น IPM นะครับมด มันอาจทำให้ขาของ IPM ช็อตนะครับ ก็ เมื่อเห็นปัญหาแล้วเราก็ต้องเปิด heatsink นะครับ เอา heatsink ออกดูก่อนนะครับ ว่า IPM เรายังปกติดีหรือเปล่านะครับ ก็ไขน็อต อีกด้านหนึ่งนะครับ เอาน็อตเพื่อถอด heatsink ออก ก็จะมีซิลิโคนระบายความร้อนติดอยู่นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับมด เต็มเลยนะครับ IPM มันอาจจะช็อตขนาดเครื่องทำงานนะครับ ก็ขั้นแรกก็ต้องทำความสะอาดเอามดออกก่อนนะครับ จริงมดก็ไม่ได้มีแค่ด้านนอกนะครับ อาจจะมีด้านใต้ตัว IPM ด้วยต้องทำสะอาดให้หมดนะครับ หลังจากเอามดออกแล้วก็ใช้น้ำยาคลีนนะครับ ก็ฉีดล้าง แผงวงจรนะครับน้ำยาตัวนี้นะครับ ฉีดล้างให้ขามันสะอาดนะครับ เพื่อบางทีมันมีคราบสกปรก ทำให้ ไฟมันลัดวงจรอยู่นะครับ ก็ล้างทำความสะอาดนะครับ ใช้แปรงสีฟันเราเนี่ยนะครับ ขัดๆนะครับ ก็ดูดีนะครับนี่ก็ น่าจะสะอาดพอได้แล้วนะครับ อีกด้านหนึ่งก็ทำด้วยนะครับก็เช็คดูครับว่ามดหมดหรือยัง หลังจากที่ผม ทำความสะอาดเสร็จนะครับ ก็เอา heatsink มาประกอบนะครับ heatsink นี่เวลาประกอบต้องเอาซิลิโคนระบายความร้อนทาตัว IPM ด้วยนะครับ เพื่อให้มันระบายความร้อนได้ดีนะครับ หลังจากผมประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลอง test ดูนะครับ ลองเสียบปลั๊กกันนะครับ เสียบปลั๊ก ไม่ติดครับ อ๋อลืมยกเบรกเกอร์นะครับ ครับผมทำงานแล้วนะครับ ก็มีไฟ standby แล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ ของ Samsung นี่ไฟเขียวกับไฟแดงครับ ถ้ามันทำงานปกติเนี่ย มันก็จะเป็นแดงตลอด เขียวจะกระพริบนะครับ เป็นการ standby นะครับ หลังจากที่เราประกอบไปแล้วก็เช็คนะครับ เช็คไฟเลี้ยงขา IPM นิดหน่อยนะครับ เพื่อมั่นใจว่า IPM เราไม่ได้เสียนะครับ ถ่ายคนเดียวก็อาจจะลำบากนิดนึง ก็ ลองเช็คไฟดูครับว่าไฟแจ้ง Error มันผิดพลาดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยว พอทำงานจริงมันอาจจะทำให้ วูบดับเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ IPM น่าจะปกตินะครับ เดี๋ยวเช็คไฟดูก็ ขอตรวจเช็คเรื่อง ไฟเลี้ยงขา IPM ก่อนนะครับ มา4 โวลต์หน่อยๆก็น่าจะปกตินะครับ ก็น่าจะโอเคอยู่ บอร์ดซัมซุงก็ อาการหลักๆก็คล้ายๆกันนะครับอาการนี้แหละครับคือ IPM กระแสเกินส่วนมากก็มาจากตัว IPM นี่แหละครับมีปัญหานะครับ เดี๋ยวหลังจากที่ตรวจเช็ค IPM เสร็จแล้วก็ลองเปิดเครื่องดูครับเนี่ยเปิดแล้วนะครับ ไฟ standby ก็โอเคนะครับ นี้ก็ มอเตอร์คอยล์เย็นนะครับทำงานแล้วนะครับ พอดีเลยครับคอยล์ร้อนทำงานทันทีเลยครับ คอมทำงานแล้วนะครับ เร่งรอบแล้วนะครับเนี่ยเร่งรอบแล้วนะครับ ตอนนี้ ลูกค้าส่งมาก็บอกว่า ทำได้นิดเดียวก็ดับแล้วนะครับวูบดับนะครับ นี่เร่งรอบแล้วรอบเริ่มขึ้นสูงแล้วนะครับ อันนี้พอดีคอมผมมันอุดรูไว้นะครับไม่ให้น้ำมันออกนะครับแต่ก็ทำงานได้ครับ นี่เร่งรอบขึ้นในรอบขึ้นสุดแล้วนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ครับเดี๋ยวต้องลองเดินเครื่องดูสักพักนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เสียงค่อนข้างจะดังนิดนึงนะครับ ก็มาดูที่บอร์ดนะครับไฟ standby ก็ยังทำงานปกตินะครับแสดงว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็ คิดว่าผ่านนะครับผม ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม วินเทอร์แอร์เซอร์วิส ของเรา